เคยไหมครับ อยากสุขภาพดีขึ้น อยากลดน้ำหนัก แต่พอทำคนเดียวทีไร ก็ล้มเลิกกลางทางทุกที วันนี้ Smarthealth.MOD มี 5 เหตุผลง่ายๆที่จะบอกว่าทำไมการเข้ากลุ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมถึงดีกว่า เหตุผลที่ 1 มีเพื่อนร่วมทางมีคนคอยไกด์เพราะการเริ่มต้นคือส่วนที่ยากที่สุด การมีกลุ่มจะทำให้คุณไม่รู้สึกโดดเดี่ยว แถมยังมีทีมงานคอยให้คำปรึกษาและติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดครับ เหตุผลที่ 2 สนุกและมีแรงบันดาลใจ เรามีกิจกรรมสนุกๆและรางวัลเป็นแรงจูงใจทำให้การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป เหตุผลที่ 3 ได้ความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกเอง เพราะเรามีแนวทางและเคล็ดลับจากผู้เชี่ยวชาญ ที่จะทำให้การดูแลสุขภาพของคุณง่ายและถูกหลักมากขึ้น เหตุผลที่ 4 ดูแลครบทุกมิติ เราไม่ได้โฟกัสแค่น้ำหนัก แต่ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ทั้งเรื่องอาหารการออกกำลังกายและการจัดการอารมณ์ เพื่อให้คุณสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกอย่างแท้จริง เหตุผลที่ 5 เห็นผลจริงและยั่งยืน โปรแกรมของเราถูกออกแบบมาเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในระยะยาว ไม่ใช่แค่ทำกิจกรรมสั้นๆ แล้วก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่เป็นการสร้างนิสัยใหม่เพื่อสุขภาพที่ดีตลอดไป มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนคนรักสุขภาพกับเรานะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้บวกยิ่งขึ้น สุขภาพดีต้องเริ่มวันนี้กับ Smarthealth.MOD ครับ